เอาพี่น้องเอานะครับผมจากผ่านเรื่องร้ายๆมานะครับ มื้อนี้ก็มีเรื่องดีนะครับผม กะตรงกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม สำหรับ ช.โชคเจริญ 98 ฟาร์มนะครับผม นำเจ้าคลังแสงนะครับผม ไปตรงกับทางด้านเจ้าสไนเปอร์ของชัยยันต์ฟาร์มนะครับ คู่นี้นะครับ ทางชัยยันต์บอกว่าเริ่ม 10M นะครับผม พูดจบปุ๊บนะครับ ช.โชคเริ่มเลย 15 นะครับผม จบคลิปดูตัวเสร็จปุ๊บนะครับ เพิ่มกันอีกนะครับผม ตอนนี้นะครับพุ่งไปถึง 44M เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม กะรอติดตามสำหรับคู่นี้ได้เลยนะครับผม ในวันที่ 17 นะครับผม เดือนหน้า เดือนกันยายนนั่นเองนะครับผม ตามเชียร์ตามดูได้ที่มหาลาภปากช่องได้เลยนะครับผม ทั้งคู่นะครับ พันต่ออยู่ที่ 4 รอบนะครับ 4 ยกนะครับผม รอลุ้นรอติดตามได้เลยนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับ หรือท่านใดนะครับ อยากหาข้อมูลนะครับผม ผมมีถ่ายทอดสดนะครับ มีคลิปย้อนหลังนะครับผม แค่ปัดขวานะครับผม กดใต้โปรไฟล์เข้ากลุ่มได้เลยนะครับพี่น้อง เข้าครั้งเดียวดูฟรีตลอดชีพนะครับ แล้วเจอกันในกลุ่มนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ